ประกาศยุบสภาไม่กระทบการเจรจาภาษีสหรัฐ การประกาศยุบสภาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้การเจรจาภาษีสหรัฐสะดุดหน้ารัฐบาลยังคงทำงานรักษาการอย่างต่อเนื่อง และพร้อมผลักดันโอกาสในการค้าอย่างต่อเนื่องกับตลาดส่งออกสำคัญของไทย นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกุล ประกาศยุบสภาในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 แม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับการยุบสภาแต่รัฐบาลยังคงรักษาการทำงานอย่างปกติ แต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินการตามแผนเศรษฐกิจและการเจรจาภาษีสหรัฐยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีการยุบสภาแต่การเจรจาการค้าก็ยังคงดำเนินไปตามแผน โดยได้มีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้ว การเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย มูลค่าการส่งออกไปยังสหรัฐเป็น 18% ของมูลค่าการส่งออกรวมของประเทศ และเราต้องพยายามขยายตลาดใหม่ๆ ด้วยรูปแบบ FTA หรือ Bilateral Agreement เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยแข่งขันได้ แต่ถ้ามองไปที่ภาพรวมก็จะเห็นว่าการยุบสภาอาจจะมีผลกระทบต่อการอนุมัติสนธิสัญญาหรือข้อตกลงใหม่ๆ แต่การเจรจาการค้าก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญของเศรษฐกิจประเทศ แม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนทางการเมืองแต่การเจรจาการค้าก็ยังคงดำเนินไปตามแผนและจะไม่ควรหยุดลงใดๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ และนี่คือภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้